มนุษย์ถูกสร้างมาในความคิดที่อิสระ ดังนั้นทุกความอิสระจะถูกทดสอบในทุกสิ่ง แม้ในตัวของเขา สมบัติของเขา ลูกๆ หรือครอบครัวของเขา แง่คิดต่างๆในเรื่องเหล่านี้สามารถที่จะปรับความคิดที่เป็นอิสระของเขาได้ และนั่นจะไม่ทำให้ใจของเขาเปิดรับมันได้ ถ้าใจเขาไม่อนุญาต สวัสดีครับ Life Channel วันนี้ขอนำเสนอ สามสิ่งที่เป็นของเรา หลายสิ่งหลายอย่างเรามักจะคิดว่ามันเป็นของของเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของของเราทั้งหมด รถ บ้าน เงินทอง ในหลักศาสนาอิสลามนั้น ทุกสิ่งอย่างล้วนคือบททดสอบในตัวของมัน หากเรารวย เราก็จะต้องจ่ายซะกาต ต้องบริจาค ถึงจะรวยล้นฟ้าเพียงใดก็ต้องถูกทดสอบด้วยความรวยเช่นกัน หรือแม้แต่สุขภาพของเขา ดังนั้นแม้กระทั่งร่างกายของเขาก็ไม่ใช่ของเขาเสมอไป เนื่องจากภายในร่างกายของเขานั้น ถูกทำงานด้วยกลไกที่พระเจ้าทรงสั่งและเป็นไปตามกระบวนการทั้งหมด เพราะเราไม่สามารถควบคุมมันได้ การแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆบนพื้นหน้าแผ่นดินนั้น ถึงจะได้มามากหรือน้อยนิด นั่นก็ถือว่าเป็นริสกีของชีวิตแล้ว แม้ลมหายใจที่สูดเข้าและสูดออก ดังนั้นมีสามสิ่งที่จะเป็นของเราและจะไม่ตกไปเป็นของคนอื่น แม้ตอนที่เราเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่ง อาหารที่กลืนกินแล้ว อาหารที่เรากิน รับประทาน และดื่มมัน สิ่งนั้นคืออาหารที่เป็นริสกีของเรา ตราบใดที่อาหารยังไม่ถูกย่อย เมื่อนั้นอาหารจะยังคงไม่เป็นของเรา และหากมันอยู่ในจาน มันก็ยังคงไม่ใช่ของเราเช่นกัน เพราะมันมีสิทธิ์ตกพื้น หรือโดนแย่งจากสัตว์อื่น หรือคนอื่นที่อยู่รอบข้าง เช่น แมว และเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารนั้น บางส่วนจากอาหารที่กินไปจะถูกนำมาใช้เป็นสารช่วยเจริญการเติบโตของเรา และบางส่วนจะถูกขับถ่ายออกมา สอง เสื้อผ้าที่ใส่แล้วขาด แน่นอนว่าเสื้อผ้าที่ใส่แล้วขาดไม่มีใครอยากได้แน่นอน แม้ตอนที่เรายังมีชีวิตหรือตอนที่เราตายไปแล้ว เสื้อผ้าเหล่านั้นจะถูกทิ้งโดยจะไม่ตกไปเป็นของใครอีก หากเป็นสมบัติของเขา รถของเขา ภรรยาของเขา ที่ดินของเขา มีสิทธิ์ที่จะตกไปเป็นของคนอื่นได้ แม้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ รถที่เราขับทุกวันก็เหมือนกับเราเช่าเขามา ซึ่งก็คือต้องมีการใช้จ่ายสำหรับมันเสมอ เช่นค่าซ่อม และค่าบำรุงต่างๆของรถ แน่นอนว่าสิ่งของต่างๆที่เราพยายามสะสมมาแสวงหามานั้น มันจะเป็นของคนอื่นได้ แม้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือตอนที่ตายไปแล้วก็ตาม สาม การบริจาคหรือการให้ทาน การบริจาคหรือการให้ทาน เป็นความดีเพื่อได้ผลบุญในโลกนี้และโลกหน้า และมันจะยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แม้ยามที่เราเสียชีวิตแล้ว เช่นการบริจาคเงินเพื่อสร้างมัสยิด และในมัสยิดนั้นจะมีความดีงามสั่งสมอยู่เรื่อยๆ ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปละหมาด แน่นอนว่าเราจะได้บุญจากสิ่งที่เราได้บริจาคไปอยู่ทุกวัน หรือการบริจาคสร้างอาคารเรียนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นผลบุญที่ไม่รู้จบ การให้ทานก็เช่นกัน เราได้ต่อชีวิตใครสักคน นั่นก็ทำให้เราได้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ทั้งชีวิตเขาเราจะได้โดยไม่สิ้นสุด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องสามสิ่งที่เป็นของเรา หากชอบคลิปนี้ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ